สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแตงเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปการสอนเรื่องของสระแล้วก็มาตราที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วในบางส่วน เด็กๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆยังไม่แน่ใจ หรือยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา แต่ละมาตรานั้น เด็กๆสามารถย้อนไปดูคลิปของคุณครูแต่ละท่าน ที่ทำการสอนในเรื่องของตัวสะกดที่เด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้ครูแตงก็มีเรื่องของมาตรามาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือ มาตรากลนั่นเองค่ะ มาตรากลคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดคำทุกคำที่มีนอหนูลงท้าย นอหนูทำหน้าที่เป็นตัวสะกด จัดเป็นมาตรากลทั้งหมดเลยค่ะ นอกจากตัวนอหนูแล้ว ยังมีพยัญชนะอีกด้วยกันทั้งหมด 5 ตัว เมื่อเวลาเติมด้านหลังของคำใดก็แล้วแต่นั้น จะสามารถออกเสียงได้เหมือนนอหนูสะกดเลย ได้แก่ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬาค่ะ แต่ครูแตงยังไม่ให้ความรู้ในส่วนนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเด็กๆจะเกิดความสับสน เพราะในคลิปนี้ ครูแตงจะมาให้ความรู้ในส่วนของคำที่ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดเท่านั้นค่ะ ซึ่งนอหนูตัวนี้เมื่อเวลาไปทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแล้ว จะจัดเป็นมาตรากลนั่นเองค่ะ ทุกๆคำที่มีนอหนูลงท้าย นอหนูทำหน้าที่เป็นตัวสะกด จะจัดเป็นมาตรากลทั้งหมดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า วัน วออะนอวัน วอแหวนทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ผสมสระอะลดรูป ซึ่งไม้หันอากาศที่เด็กๆเห็นอยู่ข้างบนตัววอแหวนนั้น ก็คือสระอะลดรูปนั่นเองค่ะ สระอะจะลดรูปได้ก็ต่อเมื่อต้องมีตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วตัวนอหนูที่วางอยู่ข้างหลังนั้น ก็คือมาตรากลนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า ฉัน ชออะนอฉัน ชอชิงทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ผสมสระอะลดรูป ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่าวันและคำว่าฉันนั้นมีลักษณะคล้ายกัน นั่นก็คือผสมสระอะลดรูปเหมือนกัน และใช้นอหนูสะกดเหมือนกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นคำว่าวันและคำว่าฉันที่ครูแตงยกตัวอย่างนั้น จัดเป็นมาตรากลนะคะ เพราะว่าใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า บ้าน บออานอบาน บานไม่โถบ้าน บออานอบาน บานไม่โถบ้าน เด็กๆช่วยครูแตงหน่อยนะคะว่าคำว่าบ้านที่ครูแตงยกตัวอย่างนี้ จัดเป็นมาตรากลไหมคะ ใช่แล้วเก่งมากเลยค่ะคำว่าบ้านนี้จัดเป็นมาตรากลได้เหมือนกัน เพราะว่าใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบครูแตงได้ไหมคะว่าคำว่าบ้านนี้ใช้อะไรเป็นพยัญชนะต้น ใช่แล้วค่ะคำว่าบ้านนี้ใช้บอใบไม้เป็นพยัญชนะต้น ประสมสระอาใช้นอหนูเป็นตัวสะกด ใช้รูปวรรณยุกต์โทค่ะ ฉะนั้นคำว่าบ้านนี้จัดเป็นมาตรากลได้เหมือนกันค่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า เดือน ดอเอือนอเดือน ดอเอือนอเดือน คำว่าเดือนนี้ ดอเด็กทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ประสมสระเอือ ซึ่งสระเอือนั้นประกอบด้วย a แล้วก็อือค่ะ ฉะนั้นคำว่าเดือนนี้มีนอหนูลงท้าย เอ สรุปแล้วคำว่าเดือนนี้จัดเป็นมาตรากลได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะคำว่าเดือนนี้จัดเป็นมาตรากลได้เหมือนกัน เพราะว่าใช้นอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจวิธีการสังเกตคำมาตรากลแล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างคำที่ครูแตงได้ยกตัวอย่างมานั้น ล้วนแล้วแต่ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดทั้งสิ้นเลย ซึ่งคำใดก็แล้วแต่มีนอหนูลงท้ายเหมือนอย่างคำที่ครูแตงยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น จัดเป็นมาตรากลทั้งหมดเลยค่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า นาน นออานอนาน คำว่านานนี้มีนอหนูสองตัว เด็กๆตอบครูแตงได้ไหมคะว่าคำว่านานนี้นอหนูตัวใดทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เก่งมากเลยค่ะ หลายคนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ เด็กๆเพียงแค่สังเกตพยัญชนะท้ายนั่นเอง ตัวสะกดก็คือพยัญชนะท้าย พยัญชนะท้ายของคำว่านานนี้ก็คือตัวนอหนู ฉะนั้นนอหนูตัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ก็คือนอหนูที่อยู่ลำดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนอหนูตัวแรกทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า นิ่ง นออิงอนิ่ง นิ่งไม่เอกนิ่ง เอ เด็กๆช่วยครูแตงหน่อยนะคะว่าคำว่านิ่งที่ครูแตงยกตัวอย่างนี้จัดเป็นมาตรากลได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะคำว่านิ่งนี้ไม่ได้จัดเป็นมาตรากลนะคะ เพราะว่านอหนูที่เด็กๆเห็นอยู่นั้นไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดค่ะ แต่เจ้านอหนูที่ปรากฏอยู่นี้นั้นทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ซึ่งคำว่านิ่งนี้ใช้งองูเป็นตัวสะกดค่ะ ฉะนั้นคำว่านิ่งไม่ได้จัดเป็นมาตรากลนะคะ แต่เป็นมาตรากงนั่นเองค่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า เพื่อน พอเอือนอเพื่อน เพื่อนไม่เอกเพื่อนคำว่าเพื่อน จัดเป็นมาตรากลไหมคะ ใช่แล้วเก่งมากเลยค่ะคำว่าเพื่อนนี้จะมีลักษณะคล้ายกับคำว่าเดือนเลย ประสมสระเอือเหมือนกัน ใช้พอพานเป็นพยัญชนะต้น มีนอหนูลงท้ายซึ่งนอหนูที่อยู่ลำดับสุดท้ายนั้น ก็คือตัวสะกดมาตรากลเองค่ะ ฉะนั้นคำว่าเพื่อนใช้รูปวรรณยุกต์เอกค่ะ ลองดูคำต่อไปนะคะ เช่นคำว่า เป็น ปอเอะนอเป็น ปอเอะนอเป็นคำว่าเป็นนี้เป็นสระเอะลดรูปค่ะ สระเอะลดรูป จะลดรูปได้ก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดค่ะครูแตงบอกแล้วนะคะ เมื่อมีตัวสะกดเท่านั้นสระเอะจึงจะสามารถลดรูปได้ คราวนี้เด็กๆลองช่วยครูแตงหน่อยนะคะว่า อะไรนะที่มาทำหน้าที่เป็นตัวสะกดของคำว่าเป็น อ่ะใช่แล้วค่ะ ก็คือตัวนอหนูที่อยู่ข้างหลังตัวปอปลานั่นเองนะคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คู้ซึ่งไม้ไต่คู้นั้นจะวางอยู่ข้างบนตัวปอปลา และนอหนูที่อยู่ลำดับสุดท้ายนั้น จะเป็นมาตรากลค่ะ เด็กๆพอจะแยกออกกันแล้วใช่ไหมคะว่ามาตรากลนั้นมีลักษณะอย่างไร มาตรากลก็เหมือนกับตัวสะกดในมาตราอื่นๆนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็นพยัญชนะท้ายอยู่ตัวสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของตัวสะกดจะมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดทุกมาตรานะคะเด็กๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคำใดก็แล้วแต่มีนอหนูลงท้าย จะเป็นมาตรากลทั้งหมดเลยค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังงงๆกันอยู่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ครูแตงก็ยังมีแบบทดสอบและกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆลองไปติดตามและลองตอบคำถามในคลิปต่อไปนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ช่วงทบทวนชวนจำ ตอนที่ 1 เติมมาตรากลแล้วฝึกอ่าน จาน บิน นอน เล่น เห็น โยน วัน ปืน ปีน ขึ้น ฝุ่น นูน เดิน บ้าน หิน สอน เต้น คัน ยืน อ่าน ช่วงถอดรหัสภาพ ตอนที่ 2 คำนี้เขียนอย่างไร คำตอบคือ บิน คำตอบคือ สอน คำตอบคือ ชน คำตอบคือ นอน คำตอบคือ กิน คำตอบคือ ปีน คำตอบคือ ขัน คำตอบคือ ลาน คำตอบคือ เดิน คำตอบคือ มัน ตอนที่ 3 ภาพนี้เขียนอย่างไร นอน ฟัน ลิ้น แว่นตา แหวน เม่น หนอน ช้อน บ้าน เทียน เงิน ดินสอ ค้อน ช่วง คำกลอยู่ไหน ตอนที่ 4 หาคำมาตรากลในประโยค ประโยค ฉันกินขนมหวาน คำมาตรากลคือ ฉัน กิน หวาน ประโยค บ้านหลังนี้ปลูกต้นขนุน คำมาตรากลคือ บ้าน ต้นขนุน ประโยค เขาเดินเล่นที่ชายหาด คำมาตรากลคือ เดิน เล่น ประโยค ห่านตัวนี้มีขนสีขาว คำมาตรากลคือ ห่าน ขน ประโยค หลานเขียนกระดานให้ยายดู คำมาตรากลคือ หลาน เขียน กระดาน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ศึกษาคลิปวิดีโอ และได้ทำแบบทดสอบสนุกๆ ในคลิปที่ผ่านมาแล้ว เด็กๆ มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรากลมากน้อยแค่ไหนคะ เดี๋ยววันนี้ครูแตงก็ยังคงมีกิจกรรม และใบกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยนะคะ ครูแตงได้แนบใบสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำมาตรากลมาฝากเด็กๆ ด้านหลังคลิปนี้อีกเช่นเคยนะคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดที่ครูแตงได้มอบหมายให้ในคำอธิบายนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมในแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะถ่ายภาพผลงาน ส่งการบ้านให้ครูแตงตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนด ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ครูแตงก็ยังคงฝากไว้เหมือนเดิมนะคะว่า เด็กๆจะต้องหมั่นฝึกฝนและอ่านหนังสือเป็นประจำ เพื่อจะให้เรามีความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับภาษาเขียน ภาษาพูด และการใช้ภาษาไทยได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้ครูแตงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ